สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาย้ายต้นกล้าปลูกช่วงอากาศร้อนจัด แนะนำให้ปลูกประเภทผักกาดนะคะ ผักกาดทุกชนิดปลูกง่าย ปลูกได้ตลอดทั้งปีหน้าร้อนก็ปลูกได้หน้าฝนหน้าหนาวปลูกได้หมด พอดีป้ากิ๊กหว่านเมล็ดผักกาดตัวนี้ค่ะ กวางตุ้งดอกไว้ แล้วก็จะมาแยกปลูก ส่วนที่เหลือถ้าแน่นเกินไปก็ทยอยเอาไปกินอ่ะมาดูกันนะคะ อันนี้คือหว่านไว้แล้วเนี่ยเห็นไหม ก็โตได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็มียุบไปมั่งช่วงร้อนจัด ถ้าวันไหนเช้าไปธุระไม่ได้รดน้ำเหี่ยวค่ะ พอมารดอีกทีนะก็มีอาการยุบไปหลายต้นเหมือนกันเหี่ยวไป เหี่ยวไปยุบไปค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ปลูก ด้วยกล่องโฟมนะคะ ช่วงอากาศร้อนจัด เพราะว่าเก็บความเย็นได้ดีค่ะ เนี่ยถ้าปลูกใส่ตะกร้าแห้งหมดค่ะ กลางวันก็ดินก็แห้ง แล้วก็ผักของเราก็เหี่ยวเฉา แนะนำให้หาลังโฟมอย่างนี้นะป้ากิ๊กก็เอามาอย่างนี้ แต่อันนี้ไม่ได้เจาะ เอามาให้ดู ต้องเจาะก่อนนะคะ ลังโฟมเจาะ วิธีเจาะก็จะใช้มีดปลายแหลมเจาะก็ได้ หรือไม่ก็เอาเหล็กเผาไฟนะคะ แย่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 เป็นจุดเข้าไป อันนี้ก็เพิ่งจะไปเจาะเมื่อเช้านี้ แล้วก็เตรียมดินไว้ ดินที่จะปลูกต้นกล้าอ่อนๆ ข้างบนเราไม่ต้องผสมปุ๋ยคอกนะคะ เพราะว่า มีความเค็มทำให้รากผักอ่อนๆของเราเน่า เพราะฉะนั้นข้างล่างเนี่ยเราก็ใส่ใส่ปุ๋ยอยู่ข้างล่างนะคะป้ากิ๊กก็ใส่ลงไปล่างสุด ก้นลังโฟม ถ้าเจาะเสร็จแล้วก็หา ใบไม้หญ้าแห้งวางไว้เป็นจุดเป็นจุดที่เราเจาะนะคะ เพื่อไม่ให้ดินไหลหนี แล้วก็ให้การระบายน้ำได้ดี เสร็จแล้วก็เติมดินลงไปนิดนึง แล้วก็เติมปุ๋ย ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เรามีนะคะ ชั้นหนึ่ง แล้วก็ใส่ดินที่ละเอียดร่อนลงไปข้างบน ร่อนลงไป ทำไมใส่ดินละเอียด เพราะว่าต้นกล้าของเราเล็กดินจะได้กระชับราก ถ้าดินหยาบๆ ปลูกไปแล้วเหี่ยวค่ะ เหี่ยวเฉา วันนี้เราก็จะมาย้ายปลูกกันเลยนะคะ ทำเป็นชั้นให้ดูอธิบายให้ฟังแล้วก็รดน้ำเนี่ยป้ากิ๊กก็มารดไว้ตอนเช้าชุ่มไปหมดแล้วนะคะ เราก็มาปลูก มาดูตำแหน่ง ผักที่เราจะปลูกเราก็มาดูว่าของเรา ต้นใหญ่ขนาดไหน อย่างอันนี้กวางตุ้งดอกใช่ไหมคะ จากรูปภาพที่เห็น ต้นประมาณนี้ เราก็ป้ากิ๊กก็จะปลูกสัก ระยะห่างก็ประมาณนี้ ที่จริงนะ ห่างกว่านี้ก็ได้แต่ว่าเนื่องจากว่า รังมี จำกัดต้นนะคะ รังไม่กว้าง เราก็จะเอาแค่นี้จะได้หลายต้นหน่อย ก็กะเอาตำแหน่งแค่นี้
ถี่ไหมอ๋อ
ไม่ถี่เอาต้นแค่นี้เลี้ยงให้อ้วนๆแค่นี้ก็อ้วนได้แล้วล่ะทีนี้เราก็มาตัก ถ้า เราหว่านอย่างนี้เราไม่แยกออกนะคะสักพักก็จะไม่โตเต็มที่โตแต่ไม่อ้วนเราก็จะมาแยกออก เอาไปปลูกซะ ล้วงเข้าไปที่รากเขาออกมาอย่างนี้เลยนะคะ แหวกลงไปลึกๆหน่อย ใส่ลงไปแล้วก็กลบ บีบโคนสักแน่นๆหน่อยนึงแต่จะไปบีบลำต้นเขาจนช้ำนะคะบีบห่างๆอย่างนี้ไม่ใช่ไปบีบเอาติดต้นแล้วก็ต้นเขาจะช้ำแล้วก็เหี่ยวเฉาเราต้องบีบห่างๆอย่างนี้นะคะ ไม่ให้กระทบกระเทือนต้นเขา แล้วก็เจาะปลูกอีก เลือกเอาต้นที่อ้วนๆสมบูรณ์มาปลูกนะคะ มีอาการเลื้อยนิดๆเพราะว่าเขาเลื้อยหาแสงแดดตรงนี้แดดไม่ค่อยจัดค่ะ เช้าๆมาแดดจะน้อยหน่อย จะได้รับแสงแดดช่วงบ่ายๆเพราะว่าติดโรงจอดรถ ก็คัดออกมา ป้ากิ๊กก็จะปลูกลังนี้ลังเดียวก่อน ต้นนี้เอาออกปลูกต้นเดียวพอนะคะจะได้ต้นอ้วนๆถ้ามีสองต้นติดกันก็แยกออกไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาเก้าต้นดึงออกมาเลย
ปลูกแค่เก้าเก้าก็พอ
ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ แค่เก้าก็พอ ต้นนี้ก็ปลูกได้ที่จริงต้นกล้าเยอะแยะบางทีติดมาเนาะเล็กกว่ากันนิดนึงเราก็ <laughs> เราก็ยังเอามาปลูกนะคะเพราะว่าคนปลูกผักเนี่ย ชอบเสียดายต้นกล้า เลี้ยงมากว่าจะโตเนาะ มีหลายคนนะเลี้ยงต้นกล้าไม่โต บอกว่าไม่เห็นโตแคระแกรนขึ้นมาสองใบสามใบก็แห้งไปเลยค่ะที่จริงเขาไม่แห้งหรอกอยู่ที่เรานะคะ เราจะต้องดูแลเขาดีๆหน่อย ใหม่ๆก็ปล่อยให้ล้มไปอย่างเงี้ยเอ็นไปก็ช่างเขาอย่าไปฝืนเขาถ้าฝืนแล้วยอดจะหักค่ะ ก็ปล่อยเขาไป เดี๋ยวพอเขาตั้งตัวได้ดีเขาก็จะยกหัวขึ้นมารับแสงแดดได้เองนะคะ ตามธรรมชาติของเขา เราจะเอาต้นไหนก็หยิบแล้วก็เอามือล้วงเข้าไปที่ใต้รากนะคะเขาก็จะหลุดออกมา เลือกต้น สมมติต้นนี้เราจะเอาต้นนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอามือล้วงเข้าไป ที่ใต้รากแล้วก็เอามือดึงเบาๆก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าปลูกผักบ่อยๆก็จะมีความชำนาญเองค่ะ ถ้าใครปลูกใหม่ๆอาจจะ ตะกุกตะกักทำอะไรไม่ถูกกลัวผักตายจะทำยังไงดีป้ากิ๊ก <laughs> เขาเขาเรียกว่าเกร็งค่ะ ถ้าเราปลูกบ่อยๆเราก็จะรู้จังหวะเนาะถอนต้นกล้า อันนี้ไม่ค่อยอ้วนไม่เอาดีกว่า เอาต้นใหญ่ๆเลย
มันเลยก็เจาะลงไปลึกๆหน่อยบอกเขา
ใช้ได้อยู่
จะได้คน
เอามือในล้วงลงไปลึกๆนะคะ รากจะได้ฝังลงไป เพราะต้นเขายาว
ต้นเขายืดไง
อ๋อยืดเขายืดเขาหาแสงแดดบริเวณนี้แสงแดดน้อยป้ากิ๊กก็ไม่มีที่จะปลูกผักให้ได้ดั่งใจนะเนาะ ตรงไหนพอปลูกได้ก็ปลูกไปอ่ะทีนี้ก็รดน้ำ นี่ก็จับขึ้นมาหน่อย ทีนี้เราก็หานะคะหาอะไรปิดนะ เดี๋ยวเขาสดชื่นเขาจะยกหัวขึ้นมาเองค่ะ ป้ากิ๊กก็เอาตัวเนี้ยมาไว้ปิด ซื้อลังมาไว้หลายใบ
จะไปทับเนี่ยเนี่ยตัวนี้
เตรียมปลูกผักไฮโดรโปนิก เนี่ยค่ะไปซื้อมาหลายใบเพราะว่าปลูกผักหน้าร้อนรดน้ำไม่ไหวก็จะตัวนี้เสริมมั่ง อ่ะโอเคเดี๋ยวก็ปิดไว้อย่างเงี้ยค่ะ นะ ปิดไว้แล้วเปิดตอนไหนป้ากิ๊กเปิดรดน้ำแค่เช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ สักสามวันเราดูว่าเขาแข็งแรงดีไหมถ้าเขายกหัวแข็งแรงดีก็ลองมาเปิดดูนะคะเช้าๆก็มาเปิดรับแสงแดดดูอ่าดูซิว่าสามวันผ่านไปแล้วแข็งแรงแล้วเธอจะทนแดดไหวไหมเราก็ต้องมาดูก่อนนะคะไม่ใช่ว่ามาเปิดทิ้งไว้แล้วก็ไปทำงานไปไหนมาไหน เดี๋ยวกลับมาผักเหี่ยวตายหมดเดี๋ยวว่าป้ากิ๊กไม่บอกนะ ต้องค่อยๆนะคะ เราก็มาเปิดนะสักสามวันนี้เราจะปล่อยคือคือเราจะไม่ปิดละเช้ามารดน้ำเสร็จก็อ่าฉันจะลองปล่อยเธอดูนะ ปล่อยไว้สัก สองชั่วโมงสามชั่วโมงมาดูนะคะถ้ามีอาการเหี่ยวเฉาให้รีบเอามาปิดไว้อีกอย่าปล่อยนะคะให้เอามาปิดไว้อย่างนี้อีก แล้ววันต่อไปก็ทำเหมือนเดิมอีกค่ะมาดูอีกสักสองสามชั่วโมงอีก ถ้าเขาเริ่มตั้งตัวได้คือไม่เหี่ยวและแข็งแรงละทีนี้ก็เปิดได้เลยค่ะเปิดปล่อยเขาเขาก็จะโตไปตามธรรมชาติของเขาเราก็เลี้ยงไปนะคะ ดูว่าเขาแข็งแรงดีแล้วก็ให้น้ำหมักชีวภาพได้ส่วนปุ๋ยคอกป้ากิ๊กใส่ข้างล่างแล้วเป็นชั้นไว้ละก็ไม่ต้องกังวลรดแค่น้ำหมักชีวภาพไปอาทิตย์ละสองครั้งผักก็จะงามแล้วจะมาอัปเดตให้ดูนะคะอันนี้ก็จะปลูกต่อจะปลูกหลายหลายลังหลายตะกร้าอยู่ค่ะ อันไหนที่ไม่มีลังไม่พอใส่ตะกร้าเราก็ต้องหาถุงพลาสติกติกถุงดำก็ได้นะคะมาบุข้างๆ เพราะว่าให้เก็บความชื้นให้เขาอันนี้ป้ากิ๊กไม่ได้เก็บความชื้นแต่ว่า ข้างล่างรองด้วยกระดาษ แห้งเร็วค่ะต้องคอยให้น้ำอันนี้เพราะต้นกล้า กะเพราแดงค่ะขึ้นเยอะเลยทำไมขึ้นเป็นกระจุกกระจุก รดน้ำแล้วก็น้ำซึมไม่ทันตอนใหม่ๆนะคะ ใจร้อนเอาสายยางรดน้ำไหลมารวมกันตรงนี้เป็นแอ่งตรงที่ไม่สม่ำเสมอเขาก็เลยขึ้นเป็นกระจุกกระจุกอย่างนี้ อันนี้ไหลหนีมาอยู่ที่สูงไหลไปรวมกันตรงนี้รวมกันที่ต่ำๆอ่ะโอเคนะคะ ตรงนี้ก็จะปิดไว้ นะครอบไว้เลยไม่ให้ถูกแสงแดด เขาจะได้พักตัวนะคะ อันนี้ก็จะปลูกต่อเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จป้ากิ๊กก็มานั่งปลูกต่อรังนี้อีกรดน้ำไว้จนชุ่มละ
ครอบไม่ต้องสนิทไม่ต้องไปประกบ
อ่าไม่ไม่ไม่ต้องสนิทอะไรธรรมดาก็มีอากาศ
ให้มันบังแดดไว้นะ
อากาศก็เข้าได้ธรรมดานั่นแหละนะคะเนี่ย
เออ
ข้างล่างนี่ก็อากาศเข้าได้โอเคนะคะร้อนจัดเห็นไหมป้ากิ๊กเหงื่อเต็มหน้าเลยค่ะช่วงนี้อากาศไม่เป็นใจ บางวันไม่ได้ถ่ายคลิปต้องบอกก่อนนะคะบางทีเนี่ยร้อนอย่างเงี้ยป้ากิ๊กก็บอกเอาถ่ายคลิปตอนเย็นก็แล้วกันพอเย็นมาพายุมาฝนมาฝนตกค่ะก็ไม่ได้ถ่ายเมื่อวานนี้ก็เลยอ่าต้องแจ้ง เอฟ ซี สักหน่อยป้ากิ๊กทำไมหยุดบ่อยนะคะฟ้าฝนไม่เป็นใจอากาศไม่เป็นใจค่ะ โอเคนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ